ฟิลกำลังตั้งใจวาดรูปอย่างมาก รูปอะไรลูก บอกหน่อยสิลูก ฟิลครับ
ครับ
รูปอะไรครับ รูปอะไรครับ
ปลา
รูปปลาในตู้ปลา แล้วก็รู้สึกจะมีกุ้งอยู่ตรงนี้ กุ้ง ไหนนะกุ้ง ไหนกุ้งเนี่ยมองไม่เห็น อ๋ออยู่ตรงนี้ ให้มาดูรูปที่ฟิลวาดเปรียบเทียบกัน ไหนขอป้าถ่ายรูปหน่อย ถ่ายหน่อย ฟิลเอามือออกก่อน เอามือออกก่อนสิ พี่ฟิล โอ้โห สุดยอด อ่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเปรียบเทียบอีกทีนึงนะ